ครับหมวดครับทำไมพลทหารถึงต้องเป็น2 ปีครับ
ขยับเข้ามาใกล้ๆทำไมพลทหารถึงต้องเป็น2 ปี ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมันแสดงว่ามันต้องเท้าความไปที่อดีตใช่ไหม
ครับ
คือณปัจจุบันเนี่ยการเป็นทหารกองประจำการไม่ใช่เป็นแค่ไม่ใช่เป็น2 ปีอย่างเดียว เป็นทั้ง6 เดือนและปีหนึ่งโดยการยื่นวุฒิหรือสมัครใจ นะครับแต่ผู้หมวดจะเล่าถึง อดีตการนะที่ทหาร เคยตรวจเลือกแล้วไปเป็น2 ปี นะมันมีที่ไปที่มาอยู่เคยอ่านเจอนะครับ ทหารเป็น2 ปีเขาแบ่งเฟสออกมาอย่างนี้คือ6 เดือนแรก ทหารกองประจำการ จะต้องเข้ารับการฝึกพร้อมพัฒนาศักยภาพควบคู่กันไป นะครับ6 เดือนแรก อีก6 เดือนที่2นะครับ ทหาร ก็จะซึมซับวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ของทหาร นะครับและ1 ปีสุดท้าย นะครับทหารจะต้อง ปฏิบัติภารกิจทุกอย่าง นะโดย ก็จะซึมซับเป็นทหาร อาชีพให้ได้มากที่สุด เหมือนกับข้าราชการทหาร นี่ก็เลยเป็นหลักสูตรทำไมพลทหารถึงต้องเป็น2 ปี นะครับแต่ไม่ได้พูดถึงยุคนี้นะยุคนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้ง6 เดือน1 ปีโดยการยื่นวุฒิอันนี้พูดถึงทำไมไม่เป็น3ไม่เป็น4หรือไม่เป็น1พอเข้าใจไหมเขาแบ่งเฟสออกเป็นในลักษณะนี้
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจอยู่เนาะ
ครับ
โอเคก็ตามนั้น